นายทรงสิทธิ์ สุขพานิช ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 3 กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางกรมชลประทานมอบให้นายธนัท ต้นประสงค์ ช่างเอก หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 2 สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 3 กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการการทำงานร่วมกับนายฉัตรชัย ทองปอน ผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิจิตรในการบริหารจัดการน้ำเพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้น้ำและเกษตรกรที่อยู่ทางด้านใต้ของประตูระบายน้ำโพประทับช้างที่ร้องขอต้องการน้ำเพื่อใช้ในการเพาะปลูกข้าวนาปีโดยในช่วงนี้มีฝนตกลงมาน้ำในแม่น้ำยมบริเวณภาคเหนือมีจำนวนมากประกอบกับปริมาณน้ำในประตูระบายน้ำท่าแหและประตูระบายน้ำสามง่ามหรือฝายไฮดรอลิกพับได้มีปริมาณน้ำเป็นจำนวนมากโครงการชลประทานพิจิตรจึงได้ทำการระบายน้ำส่งน้ำลงสู่แม่น้ำยมดังนั้นเพื่อให้มวลน้ำไหลโดยสะดวกโครงการก่อสร้างแนวตลิ่งกันน้ำกัดเซาะของโครงการประตูระบายน้ำโพประทับช้างจึงได้ปรับแผนงานโดยเปิดคันดินและให้เบรกงานที่เกี่ยวข้องกับอุปสรรคต่างๆในการส่งน้ำเอาไว้ก่อนทั้งนี้ก็เพื่อให้แพสูบน้ำริมแม่น้ำยมได้เร่งสูบน้ำส่งไปตามท่อให้นาข้าวในพื้นที่โครงการส่งน้ำต่างๆได้มีน้ำกักเก็บไว้เพื่อหล่อเลี้ยงต้นข้าวได้อย่างเพียงพอโดยช่วงนี้จะเร่งส่งน้ำให้อย่างเต็มที่จากนั้นในช่วงกลางเดือนมิถุนายน 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีฝนทิ้งช่วงซึ่งในช่วงนั้นงานก่อสร้างในลำน้ำยมก็จะขอดำเนินการทำคันกั้นน้ำเพื่อสานต่อการทำงานที่อยู่ในลำน้ำยมเพื่อเร่งงานให้แล้วเสร็จในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม 2568 เพื่อหนีช่วงฤดูน้ำหลากในเดือนสิงหาคมหรือเดือนกันยายน 2568 การดำเนินการดังกล่าวมั่นใจว่าจะไม่กระทบหรือทำให้งานก่อสร้างประตูระบายน้ำโพประทับช้างล่าช้าแต่อย่างใดเพราะมีการวางแผนปรับแผนการทำงานอย่างเป็นระบบโดยมั่นใจว่าในอนาคตเมื่อการก่อสร้างระบบบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำยมแบบขั้นบันไดเสร็จสิ้นแล้วก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ครอบคลุมพื้นที่3ตำบล2อำเภอได้แก่ตำบลวังจิกตำบลไผ่ท่าโพอำเภอโพประทับช้างตำบลบางไลอำเภอบึงนารางพื้นที่การเกษตร 28,863 ไร่ปริมาณกักเก็บน้ำ 5.1 ล้านลูกบาศก์เมตรก็จะเกิดความมั่นคงด้านแหล่งน้ำให้มีน้ำทำนาปีละ2ครั้งได้อย่างยั่งยืนตลอดไป
กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางพัฒนาสร้างเขื่อนคลองทั่วแดนสยามทั้งเก็บกักป้องกันภัยรักษาน้ำเพิ่มพูนแหล่งน้ำทุกเขตคราดูดีสุขสันต์ กองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางทั่วทุกถิ่นทางเหนือใต้กลางอีสาน ตะวันออกตะวันตกเลื่องลือนาม ร่วมแรงประสานสร้างผลงานเพื่อชุมชน กรมชลประทานน้ำนั้นอยู่ในดวงจิต